ไหมเป๊ะไหม เป๊ะเลย นี่คือ 20 กรัมคือ 1 ช้อนโต๊ะทีนี้เราก็เอามาใส่ ทำให้เห็นภาพเลยนะทุกคน สอนจนเป็นมืออาชีพไปแล้ว เนี่ยลูกประมาณเนี่ย20 กรัมเนี่ยให้เรามองประมาณนี้นะคะ เราใส่ไปในน้ำแข็งปั๊บ การใส่ไปในน้ำแข็งเนี่ย มันจะช่วยทำให้น้ำแข็ง มันจับกับเกลือแล้วมันจะเย็น พอใส่เสร็จปั๊บ คนประมาณ1 นาที แล้วจากนั้นเปิดน้ำค่ะ 2 ลิตร น้ำก๊อกเรานี่แหละค่ะ เปิดลงไป นี่แหละเขาเรียกว่าสูตร 2 2 1 ปึ๊บ เราก็ใส่ลงไปค่ะ ปึ๊บ พอใส่ปุ๊บ เราก็กวนค่ะ นับไปประมาณ10 รอบ 1 นาที โอ้โคตรเย็นเลย เย็นมาก ขนาดนี้ อุณหภูมิมันจะอยู่ที่0 องศา แต่พี่แนะนำนะหนูอย่ากวนบ่อย ปลายประสาทมือจะอักเสบ ให้เอาทัพพีคนเอาค่ะ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็หยิบสินค้าพวกนี้นะคะใส่เลย ถ้าเป็นพวกนี้เขาเรียกว่าสินค้า IQF ไม่ต้องไปพอละลายก่อนนะคะ เอามาใส่ในน้ำเกลืออย่างนี้เลย แล้วพอถึงเวลาเราก็ไปอะไรคะ ไป display นี่คือการจัดการสินค้านี่เป็นแบบนี้ ทีนี้ในกรณีถ้าเป็นถาดหลุมตื้น มันสามารถใส่ได้เท่าไหร่ ถ้ากวนมันจะได้4 ลิตร มันจะใส่ได้ทั้งหมด2ถาดเล็กพี่จะใส่ให้ดู อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะ เนี่ยมันจะวางได้ทั้งหมดเนี่ย กวนครั้งเดียว 2 2 1 จะได้ทั้งหมดก็คือได้2ถาด แล้วเราก็เอาน้ำราดลงไป ให้มันท่วม นะคะ ต้องให้มันท่วมสินค้านะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไป display สินค้าได้เลย นี่แบบนี้ค่ะ เอาถือไป ตัวนี้ ตัวนี้ เทน้ำเก่าออกก่อน ทำให้เราดูเป็นตัวอย่างนะ อันนั้นประมาณ1กะคือครั้ง 1กะคือ1ครั้งค่ะ 1กะคือประมาณ1ครั้ง จากนั้นเราก็หยิบไป ง่ายไหม นี่แหละค่ะวิธีการ แล้วเวลา audit ก็ถามน้องสัดส่วนยังไง 2 2 1 แบบนี้ น้ำแข็ง 2 น้ำ 2 เกลือ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 20 กรัมนะ จากนั้นเราก็